เจียวไข่อีกแล้วครับส้มตำ แล้วก็ทอดหมู เมนูประจำเหมือนเดิม อันดับแรกเจียวไข่ก่อนเลย นี่แล้วก็ ตำบักหุ่งกับ หมักหมูไว้แล้วทอดหมูคือเก่า แซ่บคือเก่าครับ นี่แหละนี่ แล้ว ทอดหมูก่อนโอ้ยทอดไข่ก่อนค่อยไปไปทอดหมู ไข่เจียวเตาถ่านนะครับ ไฟแรงนะครับเดี๋ยวไหม้นะครับเบาเบาๆนะจ๊ะ เมนูประจำบ้านให้เราแหละโอ้นี่สวยงามเลยนี่ หอมอุ้ยหุยเลย ต่อไปทอดหมูแล้วก็ตำสมหมู โอเค เอาหมูลงไปครับไข่เสร็จแล้ว เออ เอามันเกือบไหม้แล้วนี่ กระทะกระทะกับพังแล้วนี่ อู้จนจนมือห้อนเนาะเบิ่งครับ <laughs> กระทะพังแล้ว
เตาเตา
เออเตาเตาโอ้เนาะบอกว่าบ่ถือวะ เตากับพังแล้วบัดนี้ โอ้มัน น้ำมันมัน มันไฟมันแห้งครับ <laughs> ไหม้ก่อนสุกแล้ว เอา อืม ตำส้มตำส้ม ไข่เจียวนี่ไข่เจียวประมาณนี้แหละมีปลาทูพร้อม
ครับผมเดี๋ยวก่อนอะไร
เมนูง่ายๆกินง่ายๆ
แป๊บนึงใช้กินข้าว
เมนูประจำบ้าน ให้แม่บ้านให้เมียจ๋าเมียจ๋า ตำพริก พริกกี่เม็ดนี่ สิบเม็ด น้ำปลาลงไป หมูก็เหลือที่ซื้อมาก่อนหมดละ สันคอ โอ้กินได้สามมื้อเลยหมู ขาตั้งกล่องก็บ่ได้เอามาอยู่พระลาน อยู่พระห้อง พี่น้อง เหนื่อยหลาย ลืมขาตั้งกล่องเอา ใส่มะเขือเทศแล้ว นี่ปลาร้าเราดูใกล้ อืม ปลาร้าบ้านนอกลองสิ ปลาแดกปลาร้ากับบ่บ่ค่อยนัวปานใดพี่น้องอ่ะ ที่ขาดไว้ก็คือน้ำตาลครับถ้าขาดน้ำตาลนี่บ่แซ่บเลย เพราะมันสิเฮ็ดให้รสชาติมันกลมกล่อมเนาะ เอาบุกหุงลงไป นี่
ใส่แล้ว
ใส่แล้วบ่โอเค กินใหม่ก่อน ครับพี่น้อง เมี่ยนเขากินไปเลยเสร็จแล้ว เทลงไปเลย พวกหัก โอ้ เจียวเจียว มาพี่น้องมา ตำบักหุ่งครับเสร็จแล้วเด้อ หมูทอดก็เสร็จแล้วพอดีโอเค กินข้าวนำกันครับ จัดระบบจัดระเบียบกัน น้ำลายแตกสวดสวดแล้ว เอาพี่น้อง มาเด้อมาเด้อโอ้ยเบิ่งหมูติล่ะ ดำปีลีอยู่ <laughs> มาครับมามากินข้าวนำกันครับอืม โอ้ว่าแต่ว่าเผ็ดเผ็ดเกินตัวนี้ หมูทอดแต่ว่ารสชาติสุดยอดเลยแต่ว่าออกใหม่หน่อยนึง บ่น้อยนึงครับ ใหม่เติมนึงไงแหละครับ โอ้แต่ว่ารสชาตินี่ มันสุดยอดมากเลยนะ สูตรเค็มหวานของเรานะ แซ่บบ่เซนเตอร์แซ่บเนาะ
แคบ
โอ้สุดยอดเลย อ่ะ
แคบแคบแคบ
จบคลิป จบจบคลิปแค่แค่นี้นะครับ ง่ายๆครับเมนูของเราครับ